ริ่มครับ Firstflight นะครับ อ่ะน้องเคยมี basic มานะครับ แต่ว่าไอ้นี่นะครับ อ่าผมพยอัปเดตแล้ว โอเค ค่อยๆ อ่านั่นแหละ มายืนตรงพี่บอยหน่อยก็ได้ครับ ให้มันเฉียงขึ้นไป อ่า เอากำลังดีพอ เพราะว่าเริ่มเห็นแล้วตอนนี้เวลาเย็นนกเขาเยอะ นั่นแหละ อ่า น้องมีพื้นฐานนะครับ ก็เลยสบายนะครับสบายยอมใจนะครับ มันซิ่งมอเตอร์ไซค์จากโชคชัยสี่นะครับ โอเค อ่า เนี่ยยอมนะครับ แน่นอนนะครับ ร้อนไข่แฉะมาเลยนะครับ เนี่ย อ่าไม่เป็นไร hop ไปก่อน hop ไปก่อนนะ hop ไปก่อนแล้วเรา hop test เครื่องมาในตัวด้วยแหละ hop ไปก่อนให้รถเขาไปก่อน แต่เราก็ขึ้นไปเก็บภาพเลย อ่า ขึ้นไปเก็บภาพไว้เลย ระวังต้นไม้นะระวังต้นไม้ระวังอ่า นั่นแหละ อ่า ระวังเนี่ยแหละเนี่ยพวกเนี้ยพวกตัวเล็กเนี่ย อ่า ค่อยๆ โอเค ซ้ายขวา อ่าละ อ่า สวยงาม เก่งมากอ่ะ น้องมี basic นะครับ คือบอกเราบินตามได้เลย โอเค แค่นี้แหละทีนี้ดูความสูงความไกลพี่บอยหน่อย เท่าไหร่ละ ความสูงตอนนี้
ความสูง เก้าจุดสี่ เมตรครับ ไกลสิบหก
อันนั้นความไกลหรือเปล่า ความสูงเว้ย
เมตร เมตรเก้า
ดันขึ้น ดันขึ้น กดขึ้น อ่าอ่าอ่าเอาเอาไปอีก
เนี่ยสิบหกเมตร
เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีกเลย โอเค จับน้องขึ้นสูงนะครับ นั่นแหละ ค่อยถ่ายภาพให้พี่อย่างนี้สวยๆกว่า สวย พอพอพอ อ่านั่นแหละ เอาไปมุมนี้เลย เอากล้องขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น นิ่ง โอเคครับ มือนิ่งๆ ค่อยๆไป นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ อ่า ให้ถึงสักยี่สิบวิ โอเค อ่า stop record ได้เลย โอเค นี้เดินหน้า เดินหน้าไปครับ เดินหน้าไปเลย ไปอีกเลย ไปอีก เดี๋ยวพี่ว่าคอยดูให้ ไปอีกครับ ไปอีก อ่า นั่นแหละ นี่มันก็ โอเค นั่นแหละ เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง สวยสวยงามครับ อ่า stop record อ่า ทีนี้เป็นภาพนิ่งให้พี่บอย ขอภาพนิ่งสอง ภาพนิ่งก็ฝั่งขวา อ่า อ๋อ ถนัดอย่างนี้ อ่า อ่า แล้วแต่ถนัด โอเค แชะเตอร์แชะ โอเค ถอยหลังไปอีกครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้พอ พอลงมาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ว่าจะกด cancel ให้แล้วเอามือเข้าไปรับเท่ๆโอเคนะ ค้างจนมันเขา landing อ่ะ แล้วก็ไปรอค้างแล้วไม่ แล้วนิ้วโป้งอ่ะลงค้างไว้เลย แล้วอ่า แล้วเอามือทำอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่โดนใบพัด อ่า นั่นแหละ